สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการทำการเกษตรนะครับแบบสำหรับท่านที่ชอบทำการเกษตรแต่แบบระบบ smart farm ระบบ smart smart หน่อยนะครับไม่ต้อง เหนื่อยแรงมากนักในการรดน้ำนะครับวันนี้ผมมีมานำเสนอนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ที่ผมทำ ใช้ในสวนเองนะครับผมเป็น ระบบแบบว่า เขาเรียกว่าเป็นการสั่งการด้วยมือถือในการเปิดปิดน้ำนะครับอันเนี้ยที่ผมใช้อันนี้จะเป็น ของเรียกว่า Sonoff เนาะ Sonoff ก็คือ เราแค่มี Wi-Fi มีสัญญาณ Wi-Fi มีอินเทอร์เน็ตให้เขานะครับแล้วก็มามาลิงก์กับมือถือลิงก์กับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถอยู่ที่ไหนแล้วก็สั่งเปิดปิดน้ำได้แล้วนะครับผมที่สำคัญนะครับตัวที่ผมใช้ตัวนี้ชื่อว่าตัว Sonoff ที เอช สิบหก นะครับ สำหรับเขาสามารถสั่งงานด้วย ถ้าเราไม่ต้องเปิดปิดก็ได้นะเป็นการแค่ ว่า เซตอุณหภูมิให้เขาจะมีกล่องตัวหนึ่งกล่องนี้ นะครับกล่องอันนี้ กล่องอันนี้เขาเรียกว่าตัว Temp and Humidity นะครับ Waterproof Temp อันนี้ด้วยนะครับ เป็นตัววัดอุณหภูมิวัดความชื้นสัมผัสนะครับผมเราสามารถตั้งค่าให้เขาได้ว่า ถ้าอุณหภูมิเกินเท่าไหร่หรือต่ำกว่าเท่าไหร่ความชื้นเป็นเกินเท่าไหร่หรือต่ำกว่าเท่าไหร่นะครับ ให้เขาเปิดปิดน้ำได้อัตโนมัติเลยก็ได้ทีนี้เราก็จะทำ อย่างอื่นได้มีเวลาทำอย่างอื่นได้อีกเยอะนะครับไม่ต้องมามัวเปิดปิดน้ำเองนะครับผมอันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่จะต้องทำมีอะไรบ้างนะครับสำหรับที่ผมใช้ก็จะมีตัวนี้นะครับผม Sonoff ที เอช สิบหก นะครับ แล้วก็ มี สายสายไฟ นี่เดี๋ยวออกมาก่อน ฟึบฟึบอย่างนี้ นี่ ทำใส่กล่องนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะมิดชิดหน่อยไม่ให้เขาโดน น้ำโดนหนูกัดก็ทำใส่กล่องแบบนี้ที่ผมทำนะครับ ยกให้ดูทีนี้ปุ๊บ ครับอันนี้จะเป็น Sonoff ทั่วๆไปนะครับที่ใช้สั่งเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทุกชนิดนะครับในบ้านนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สั่งแค่เปิดปิดน้ำอย่างเดียวนะครับอันนี้แล้วก็จะมีเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับเป็นตัวสำหรับตัดไฟไม่ให้ไฟเข้าเวลาจะไปทำการแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมีตัว terminal อันนี้นะครับสำหรับรวมสายไฟจ่ายสายไฟไฟเข้าไฟออกต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นกล่องอันนี้ กล่องอันนี้ สำหรับเอาไปติดตรงไหนก็ได้นะครับผมป้องกันหนูแทะจิ้งจกเข้าหรือว่าน้ำโดนนะครับอันนี้นะครับ เดี๋ยวจะ test ทำ test การต่อและใช้งานให้ดูนะครับผม นี่นะครับ ผมจะให้ดูเลยเวลาเอาใส่เนี่ยเขาจะมีปุ่มตรงนี้เนาะเห็นไหมนี่แล้วก็กดแล้วก็เอาสายเข้าไปสายสีแดงนี่ก็ใส่ไปในลายเลยนะครับ ปั๊บกดเข้าไปให้เขาหนีบปึ๊บหนีบแล้วเห็นไหม แล้วก็อันนี้เก็บสายดีก่อน ครับแล้วก็ใส่เข้าไป ตรงตัว N นี่ กดให้ถนัด ปึ๊บ กดเข้าไป ปั๊บนี่เห็นไหมเขาก็จะหนีบเลยหนีบเสร็จปั๊บอันนี้คือ Input ก็คือเอาไฟเข้าเดี๋ยวเราจะต้องเอาสายเนี้ย ไปเสียบปลั๊กนะครับส่วนอันนี้เป็น Output เราต้องมีสายไฟออกไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราต้องการจะใช้นะครับแค่นี้เอง วิธีการเดี๋ยวเราไปเสียบปลั๊กกันเลย เนาะ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กแล้วนะครับอันนี้เสียบก่อน ปึ๊บ ปั๊บก็ให้ ทีนี้เรามากดตัวนี้เข้าให้กดค้างไว้ประมาณเจ็ดวินะครับ จนกว่าไฟจะกระพริบสามครั้งนะครับ หนึ่งเนี่ยกระพริบถี่ๆอย่างเงี้ยแสดงว่า เขาจับสัญญาณ Wi-Fi แล้วนะครับ เนี่ยนะครับต่อไปเราก็มาลิงก์กันที่มือถือของเรานะครับ มือถือของเราแอปเข้าไปที่แอป อี วี Link นี้นะครับง่ายๆเลยเป็นแอปสำเร็จรูปกดตึ๊ก เข้าไปจับคู่ปึ๊บ เพิ่มหนึ่งอุปกรณ์ ปึ๊บถัดไป เขาให้เราเลือก เลือกอุปกรณ์เพิ่มแล้วใช่ไหมนี่เป็น Wi-Fi ที่ผมเซตไว้เนาะแล้วก็เป็นรหัสเป็นรหัสที่ผมตั้งไว้นะครับ นี่นะครับพอเข้ารหัสปุ๊บกดถัดไป กดถัดไป แล้วกำลังค้นหาอุปกรณ์นะครับก็จะลิงก์กับตัวนี้ ได้ไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ค้นหาค้นหาอุปกรณ์เจอแล้วกำลังดึงข้อมูลที่อุปกรณ์เห็นไหมฮะ นี่เสร็จแล้วต่อไปนี่ลงทะเบียนเสร็จแล้วครับเราก็ให้เราเราตั้งชื่ออุปกรณ์ตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ ตั้งชื่อว่า เจ อาร์ Smart Farm เจ อาร์ Smart Farm สอง ปึ๊บนี่เสร็จแล้วก็เพิ่มไปเลย กดเสร็จสิ้นเป็นอันจบ จบเห็นไหมครับอุปกรณ์ท่านกำลังที่ต่อไปเราคู่ครับ กดเข้าใจไป นี่เห็นไหมจะได้แล้วตัวที่เราเซตออกมาเมื่อกี้นะครับทีนี้เราก็เข้ามาเปิดดูเลยปั๊บ ดูสิเช็คได้เท่าไหร่ อุณหภูมิชื้นตอนนี้ยังไม่เช็คเพราะอะไรครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เสียบตัวนี้ขึ้นมาเห็นไหมถ้าจะมีตัวเสียบของเขาขึ้นมาเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่นะครับ ตัวนี้แน่เราก็ต้องเสียบไป ปึ๊บเข้าให้เห็นไหมนี่เรามาเข้าใหม่ปั๊บปั๊บ ที วี ลิงก์ เช็ค เดี๋ยวเราไปรี reset เขาแป๊บหนึ่ง กดเข้ามา ปั๊บแน่โชว์แล้วตอนนี้อุณหภูมิ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ความชื้นสัมผัส หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราต้องการจะเปิดน้ำไหม ถ้าอุณหภูมิเย็นไม่ต้องการเปิดก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราจะลอง test เปิดดูว่ากดเปิดได้เลยปั๊บแม้เครื่องทำงาน ปิดปั๊บจะตัดชับชับ ตัดชับชับเห็นไหม หรือเราต้องการจะตั้งเวลาให้เขาเปิดปิดนี่เลย ให้เขาเปิดปิดที่ตอนไหน เออสองชั่วโมงไหมหรือหนึ่งชั่วโมงเปิดทีก็เซตไป แล้วเราก็บันทึกปั๊บเขาก็จะหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเขาก็จะทำการเปิดน้ำให้เราประมาณนี้นะครับ หรือว่าต้องทำอัตโนมัติไหม อัตโนมัติต้องที่เท่าไหร่ ถ้าเราต้องการควบคุมอุณหภูมิ อุณหภูมิสูงกว่าเท่าไหร่ ให้เราเปิดอุณหภูมิ เราก็กำหนดเป้าหมายไปเลยใส่อุณหภูมิเท่าไหร่ สามสิบห้า องศาเซลเซียสไหม กด on ปั๊บ แล้วก็บันทึกฟึบเขาก็จะเปิดอุณหภูมิ เปิดให้เมื่ออุณหภูมิสูงกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียส หรือว่าต่ำกว่าเราเซตไปเลยเนี่ย ยี่สิบ องศา ยี่สิบสี่ องศา กด on นี่ ปิดบันทึก จบแล้วประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดใช้งาน แล้วก็บันทึก ก็จบ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว แน่ หรือว่าจะที่ความชื้นสัมผัสไหม ควบคุมโดยความชื้นสัมผัส นี่ไงความชื้นนะ เซตเท่าไหร่ความชื้นสัมผัสกี่เปอร์เซ็นต์เปิดกี่เปอร์เซ็นต์ปิดก็เซตไป แล้วก็บันทึกก็จบนะครับ ประมาณนี้ กด back กลับ แน่แค่นี้เอง หรือว่าเราจะเซตเป็นตารางเวลา ว่า วันเออวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไร หรือว่ากี่ชั่วโมงเปิดทีก็เซตได้เลยมันเป็นภาษาไทยอ่านได้อยู่แล้วเนาะง่ายๆ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วนะครับ เพจประมาณนี้ผมขออนุญาตปิดก่อน